การสร้างโจทย์ปัญหาตอนที่2สวัสดีครับน้องๆ วันนี้น้องพลอยมาดูคุณพ่อเก็บผักที่สวนครับ คุณพ่อได้เก็บผักได้เยอะแยะเลย น้องๆมาดูกันนะครับ ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป ไปกันเลยครับ
โอ้โห คุณพ่อเก็บแครอทได้เยอะแยะเลย วันนี้คุณพ่อเก็บได้กี่เข่งคะ
วันนี้พ่อเก็บได้13เข่ง แต่ละเข่งมีแครอทอยู่55หัวนะลูก
พลอยอยากรู้จังค่ะ ว่าวันนี้คุณพ่อเก็บแครอทได้ทั้งหมดกี่หัว อย่างนี้พลอยต้องทำอย่างไรล่ะคะคุณพ่อ
พลอยก็ต้องลองสร้างโจทย์การคูณขึ้นมาก่อนนะจ๊ะ
จากจำนวนเข่งและแครอทในเข่งพลอยสร้างโจทย์ได้ 13 คูณ 55 เท่ากับเท่าไหร่นะ สร้างโจทย์การคูณแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องแล้วจ้า และจากโจทย์ที่พลอยสร้างขึ้น ถ้านำไปสร้างโจทย์ปัญหาได้นะ พลอยสร้างโจทย์ปัญหาการคูณนี้ให้พ่อฟังหน่อยสิลูก
จากโจทย์ที่สร้างพลอยสร้างโจทย์ปัญหาได้ว่าพ่อเก็บแครอทได้ 13 เข่งแต่ละเข่งมีแครอท 55 หัว พ่อเก็บแครอทได้ทั้งหมดกี่หัวคะ
ใช่แล้วจ้า โจทย์ปัญหาข้อนี้สิ่งที่โจทย์บอกคือพ่อเก็บแครอทได้13เข่งแต่ละเข่งมีแครอท55หัว และสิ่งที่โจทย์ถามคือพ่อเก็บแครอทได้ทั้งหมดกี่หัว ซึ่งความหมายของโจทย์ข้อนี้คือพ่อเก็บแครอทเข่งละ55หัวจำนวน13เข่งซึ่งก็คือ55บวก55บวก55บวก55ไปเรื่อยๆจนครบ13ตัว เรามาแสดงวิธีทำข้อนี้กันนะพ่อเก็บแครอทได้13เข่ง เข่งละ55หัว หาผลคูณในทีละหลัก นำตัวคูณในหลักหน่วย คูณทุกหลักของตัวตั้ง5คูณ13 5คูณ3ได้15หรือ1 10กับ5หน่วย ใส่5ในหลักหน่วยทด1ในหลัก10 5คูณ1 10ได้50รวมกับที่ทดอีก1 10เป็น60ใส่6ในหลัก10ดังนั้น5คูณ13เท่ากับ65จากนั้นนำตัวคูณในหลัก10คูณทุกหลักของตัวตั้ง50คูณ13ซึ่งจำนวนใดคูณกับจำนวนเต็ม10ให้เก็บ0ไว้ในใจแล้วหาผลคูณของจำนวนที่เหลือได้ผลลัพธ์เท่าใดจึงนำ0มาต่อท้ายที่ผลลัพธ์50คูณ3ได้15 10ใส่5ในหลัก10ทด1ในหลักร้อย50คูณ1 10ได้500รวมกับที่ทดอีก100เป็น600ใส่6ในหลักร้อยดังนั้น50คูณ13เท่ากับ 650 นำผลคูณที่ได้ในแต่ละหลักมาบวกกัน 65 บวก 650 หาผลบวกในหลักหน่วยคือ 5 บวก 0 ได้ 5 เขียน 5 ในหลักหน่วย หาผลบวกในหลัก 10 คือ 60 บวก 50 ได้ 11 10 เขียน 1 ในหลัก 10 ทด 1 ในหลักร้อย หาผลบวกในหลักร้อยคือ 000 บวก 600 ได้ 700 รวมกับที่ทดอีก 1 เป็น 7 เขียน 7 ในหลักร้อย คำตอบคือพ่อเก็บแครอทได้ 715 หัวครับ
แล้วปกติพ่อขายเข่งละเท่าไหร่คะ
ปกติพ่อก็ขายอยู่เข่งละประมาณ530 บาทนะลูก
โอ้โห เยอะจังเลยค่ะคุณพ่อ
พลอยที่เราคุยกันเมื่อกี้เราสามารถสร้างเป็นโจทย์การคูณได้ด้วยนะ
คุณพ่อขายแครอทเข่งละ 530 บาท พลอยสามารถสร้างโจทย์การคูณได้ 13 คูณ 530 เท่ากับเท่าไหร่ และจากโจทย์การคูณ พลอยนำมาสร้างโจทย์ปัญหาได้ว่า พ่อมีแครอท 13 เข่ง ขายเข่งละ 530 บาท พ่อจะขายได้เงินทั้งหมดกี่บาทค่ะ
เก่งมากลูก จากโจทย์ปัญหาเนี่ยสิ่งที่โจทย์บอกคือพ่อมีแครอท13 เข่ง ขายเข่งละ530 บาท และสิ่งที่โจทย์ถามคือพ่อจะขายได้เงินทั้งหมดกี่บาท ซึ่งความหมายของโจทย์ข้อนี้คือพ่อมีแครอท13 เข่งนำไปขายเข่งละ530 บาท ซึ่งก็คือ530บวก530บวก530บวก530 ไปเรื่อยๆจนครบ13 ตัว เรามาแสดงวิธีทำข้อนี้กันครับ พ่อขายแครอทเข่งละ530 บาทจำนวน13 เข่ง หาผลคูณในทีละหลักนำตัวคูณในหลักหน่วยคูณทุกหลักของตัวตั้ง3คูณ530 3คูณ0ได้0ใส่0ในหลักหน่วย3คูณ30ได้90ใส่9ในหลัก10 3คูณ500ได้1500ใส่5ในหลักร้อยใส่1ในหลักพันดังนั้น3คูณ530เท่ากับ1,590จากนั้นนำตัวคูณในหลัก10คูณทุกหลักของตัวตั้ง1 10คูณ530ซึ่งจำนวนใดคูณกับจำนวนเต็ม10ให้เก็บ0ไว้ในใจแล้วหาผลคูณของจำนวนที่เหลือได้ผลลัพธ์เท่าใดจึงนำ0มาต่อท้ายที่ผลลัพธ์1 10คูณ0ได้0 10ใส่0ในหลัก10 1 10คูณ30ได้300ใส่3ในหลักร้อย1 10คูณ500ได้5,000ใส่5ในหลักพันดังนั้น1 10คูณ530เท่ากับ5,300นำผลคูณที่ได้ในแต่ละหลักมาบวกกัน 1,590 บวก 5,300 หาผลบวกในหลักหน่วยคือ0บวก0ได้0เขียน0ในหลักหน่วย หาผลบวกในหลัก10คือ 90 บวก 0 10 ได้ 90 เขียน 9 ในหลัก10 หาผลบวกในหลักร้อยคือ 500 บวก 300 ได้ 800 เขียน 8 ในหลักร้อย หาผลบวกในหลักพันคือ 1,000 บวก 5,000 ได้ 6,000 เขียน 6 ในหลักพัน คำตอบคือพ่อขายแครอทได้เงินทั้งหมด 6,890 บาทครับ
วันนี้คุณพ่อเก็บมะม่วงด้วยเหรอคะ โอ้โห มะม่วงสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วจ้า วันนี้พ่อเก็บมะม่วงได้5เข่ง เข่งโตๆทั้งนั้นเลยนะ เข่งโตๆแบบนี้พ่อเคยเอาไปขายที่ตลาดขายได้เข่งละ 1,625 บาทเลยแหละ
เอ๊ะถ้าคุณพ่อขายมะม่วงได้ทั้งหมด จะได้เงินเท่าไหร่นะ
จากจำนวนมะม่วงและราคาที่คุณพ่อเคยขายได้ พลอยสร้างโจทย์ได้ว่า 5 คูณ 1,625 เท่ากับเท่าไหร่ และเมื่อนำโจทย์มาสร้างเป็นโจทย์ปัญหา จะได้ว่า พ่อเก็บมะม่วงได้ 5 เข่ง นำไปขายราคาเข่งละ 1,625 บาท ถ้าขายหมด พ่อจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท
โจทย์ปัญหานี้สิ่งที่โจทย์บอกคือพ่อเก็บมะม่วงได้5เข่งนำไปขายราคาเข่งละ 1,625 บาท และสิ่งที่โจทย์ถามคือพ่อจะขายมะม่วงได้เงินทั้งหมดกี่บาท ซึ่งความหมายของโจทย์ข้อนี้คือพ่อเก็บมะม่วงได้5เข่งนำไปขายเข่งละ 1,625 บาท ซึ่งก็คือ 1,625 บวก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  1,625 จนครบ 5 ตัว เรามาแสดงวิธีทำข้อนี้กันครับ พ่อขายมะม่วงเข่งละ 1,625 บาทจำนวน 5 เข่ง หาผลคูณทีละหลัก5คูณ5ได้ 25 ใส่ 5 ในหลักหน่วย ทด 2 ในหลัก 10 5คูณ2 10 ได้ 10 10 รวมกับที่ทดมา 2 10 เป็น 12 10 ใส่ 2 ในหลัก 10 ทด 1 ในหลักร้อย 5คูณ600 ได้ 30 ร้อย รวมกับที่ทดมา 100 เป็น 30 ร้อย ใส่ 1 ในหลักร้อย ทด 3 ในหลักพัน 5คูณ1ได้ 5 รวมกับที่ทดมา 3,000 เป็น 8,000 ใส่ 8 ในหลักพัน ดังนั้น 5คูณ 1,625 เท่ากับ 8,125 คำตอบคือ ถ้าขายหมด พ่อจะได้เงินทั้งหมด 8,125 บาทครับ อ้าว เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ พ่อต้องรีบเอาผักผลไม้ไปส่งที่ตลาดก่อนนะลูก ลูกรีบเข้าบ้านนะ เดี๋ยวไม่สบาย
ค่ะคุณพ่อ แล้วเจอกันค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาของน้องพลอย ช่วยให้คุณพ่อคิดจำนวนเงินที่ขายแครอทและมะม่วงได้รวดเร็วมากเลยนะคะ ต่อไปพี่ขอชวนน้องๆทุกคนไปทดสอบความรู้ในกิจกรรมฉายเดี่ยวกันค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
จากสถานการณ์ที่กำหนดจงเรียงลำดับโจทย์ปัญหาให้ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณไม่ยากเลยใช่ไหมครับ น้องๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดการคูณเยอะๆนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ